ปรับโหมดเปลี่ยนอารมณ์มาพบกับแนวรถกระบะรถบ้านๆสภาพดีๆเดิมๆเลยนะครับคันนี้ Isuzu TFR มังกรทองตัวแบบมีแคปนะครับ แคปแบบนี้เป็นแคปรุ่นที่ 2 นั่งได้นะครับ แต่ยังไม่ Open Cab นะโอ้สภาพสะอาดเรียบร้อยมากเป็นรถบ้านนะมาแนวๆโอ้โหผ้าขาวใสๆนะครับ ไม่มีอะไรแอบแฝงเจือปนใดๆทั้งสิ้น ดูสะอาดทรงดีเลยนะครับ TFR ตัวนี้เครื่องมังกรทองนี่มันเป็นมังกรทองรุ่นที่ 2 นะครับ รุ่นที่ 2 นะครับ ชื่อชั้นเขาเรียกแปะแบรนด์ ประหยัดอึดทนนะฮะประหยัดมากๆนี่ตัวนี้ หลังจากผ่านช่วงเวลา ยับยุยี่มาหลายปีก็ เริ่มกลับมาได้พบกับ TFR รุ่นที่มีการเขาเรียกอะไร renovate ว่าไม่ใช่หรอก maintenance ใหม่นะครับ fitment ใหม่นะทำสีทำเครื่องปรับปรุงสภาพให้มันอยู่ในสภาพที่ดีนะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะ TFR Cab ตัวนี้ มาแนวรถบ้านล้วนๆเอากระบะมี ติด Max Liner ด้วยนะครับ มีก็ดีครับ รถก็ไม่ช้ำไม่ถลอกนะฮะชอบรถแนวบ้านๆเดิมๆใช้งานได้ดีก็ลองติดต่อคันนี้ดูนะครับ ไปตามลิงก์มีเบอร์ติดต่อผู้ขายครับผม 119,000 บาทนะครับ ถ้าคิดว่าใช่ชอบรถแบบนี้ ประมาณว่าให้ความรู้สึกว่าถ้าเอาไปใช้มันเป็นรถบ้านๆไม่ได้ถูกดัดแปลงมาเยอะ ก็ตัวเองก็ไม่ต้องดูแลอะไรเยอะนะ ไม่ต้องระหวาดระแวงก็ คันนี้ถือว่าสะอาดเรียบร้อยน่าสนใจนะครับ กับค่าตัว 119,000 บาท ชอบใจถูกใจติดต่อไปตามลิงก์ด้านล่างครับ ไปแล้วเจอเบอร์โทรศัพท์โทรหาผู้ขายเขาเลยนะครับ ติดตามช่องของเราไว้ครับ กดไลค์กดแชร์รถดีๆ มีมาเรื่อยๆ เป็นประจำทุกๆวันครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ขอบคุณ